สวัสดีค่ะ เราจะสัมภาษณ์บุคคลแรกที่เราน่าจะคุยมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นสาวสวยของ โครงการของเราค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโบจริง
มานิดาเขียวชะอ้อนค่ะ
ค่ะทำงานที่ไหนคะ
เป็นทำงานอยู่บริษัท AIA ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขายประกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นไงคะโครงการทะลุเป้าไหมคะ
ก็พยายามดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อดีค่ะถ้าปฏิบัตินี่น่าจะมีเยอะนะคะน่าจะได้เยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณโบทราบได้ไงคะโครงการนี้มาได้ไงคะ
ก็พอดีว่าติดตามหลวงพ่อมาจากเพจประทีปโลกอยู่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
คือหลวงพ่อได้ไปสอนกรรมฐานที่กรุงเทพแล้วพอว่าเราไปประจำไปเรียนทุกเดือนที่หลวงพ่อมาสอนค่ะแล้วเราก็เกิดความรู้สึกชอบแล้วก็อยากจะปฏิบัติทางนี้เราก็ตามไปเรียนกับท่านแล้วพอดีมีโครงการเนี้ยเนกขัมมะปิดวาจาเป็นความต้องการของเราที่จะเข้าถึงในเรื่องกรรมฐานค่ะก็เลยตามมาเรียน
อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ
โอ้งั้นก็ดีนะคะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่าเข้ามาในโครงการนี้คะเป็นไงคะ
ค่ะ ก็ครั้งแรกที่เข้ามาคือตอนมาไม่ได้คิดอะไรเลยในการปฏิบัติไม่ได้คิดล่วงหน้าวางแผนว่าเราจะเจออะไรแต่ว่าคือความตั้งใจเราต้องการจะถือศีลอยู่แล้วแต่เรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
กำลังดูว่าการถือศีลเราต้องถือกับคนครูบาอาจารย์ที่เราทำแล้วเราสบายใจอะค่ะเราก็เลยมาถึงครั้งแรกในการมาสถานที่แห่งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นที่ที่สบายปลอดโปร่งคือโล่งคือเหมือนความรู้สึกพอใจของเราว่าเราตั้งใจมาแล้วเรามาเจอกับบรรยากาศหรือการเรียนน่ะค่ะทุกอย่างก็ดีไปหมดทำให้จิตเราสงบอะค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อแล้วแต่ก่อนหน้านี้เคยปฏิบัติมาที่ไหนบ้างไหม
ค่ะ ก็สถานที่อื่นส่วนมากไม่ค่อยมีเวลามากค่ะส่วนมากจะไปแค่ สังฆทานวัดสังฆทานน่ะค่ะแต่ว่าการปฏิบัติเราไม่ได้
อ๋อค่ะ
คือเหมือนเราไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้ปฏิบัติแบบบ่อย
ไม่ได้ปฏิบัติจริงจังอ๋อ
ไม่ได้ปฏิบัติจริงจังเราก็ไปที่วัดมเหยงแต่ว่าคือเหมือนเราต้องการ
อ๋อค่ะ
หาที่ที่เราเรียนและเข้าใจธรรมะจริงๆซึ่งมันได้มาเจอหลวงพ่อค่ะแล้วก็ประทีปโลกแห่งเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วโครงการนี้ได้ประสบการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับการสอนของหลวงพ่อนะคะ
ค่ะ ก็ประสบการณ์ จากการที่ได้เรียนใช่ไหมคะคือจริงๆเป็นหลักที่
ที่ได้วันนี้ค่ะที่ได้วัน
สามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ทุกอย่างที่เรียนในโลกทางธรรมแล้วก็ไปใช้ในทางโลกการใช้ชีวิตประจำวันน่ะค่ะก็คือการมีสติการฝึกสมาธิการเข้าถึงหลักเรียนกรรมฐานที่จะช่วยมุ่งเน้นให้เราเข้าถึงนิพพานเป็นพระพุทธศาสนาที่แท้จริงแล้วก็ดำรงไว้
อ๋อ ค่ะ
สืบไปไว้สอนหรือบอกต่อได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วชอบช่วงไหนมากที่สุดคะของโครงการนี้
ชอบช่วงที่เรียนอานาปานสติค่ะก็คือการเรียนเข้าฌานคือซึ่งตัวเองก็คือเหมือนได้ฝึกหัดทำสมาธิแล้วแต่เหมือนเรียนแล้วคือเราไม่รู้ว่าตัวเราอะเรียนไปถึงไหนแล้วสมาธิฟุ้งบ้างอะไรบ้างแต่พอหลักวิชาที่หลวงพ่อได้มาสอนน่ะค่ะคือการเริ่มต้นยังไงที่จะทำให้จิตเราไม่ฟุ้งเนี่ยชอบหลักตรงเนี้ยค่ะพอเราทำเป็นเราก็เลยเข้าถึงสภาวะที่เราเรียนแล้วเรา
อ๋อค่ะ
แขนกล้ามเราให้กำหนดว่าแข็งแข็ง
เข้าสู่สมาธิได้จริง ค่ะ
โอ้อย่างนั้นได้ประโยชน์มากนะคะ
เดี๋ยวมันจะอ่อน
ได้มากค่ะ
เพราะได้ อานาปานสตินะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วคิดว่าส่วนไหนที่เราจะต้องเพิ่มหรือจะต้อง ในโครงการนี้ค่ะส่วนไหนที่เราอยากจะให้มีโครงการนี้ต่อไปไหมหรือว่าอยากจะให้ทำอะไรเกี่ยวกับโครงการนี้เป็นพิเศษเพิ่มเป็นพิเศษใน
จบก็มา
ถ้าเราเผื่อเราจะจัดในโครงการหน้าต่อไป
ต่อจบ เรียงแถว
จริงๆอันนี้เป็นโครงการแรกใช่ไหมคะเป
ค่ะ
เดี๋ยวเรา
็
ใช่ค่ะ
จะบันทึกภาพ
นรุ่นที่1 คือซึ่งจริงๆอยากให้หลวงพ่อได้
ค่ะ
นั้นทางนี้มา
แบบ คือจริงๆอะ
ด้วย
เหมือนตอนช่วงแรกมันเป็นช่วงที่บุกเบิก
ค่ะ
ทุกอย่างก็ยังแบบไม่ลงตัวดีเรื่องเวลาหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในรุ่นที่1ที่จะได้ปรับปรุง
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะ
ไปสู่สมาชิกที่กำลังจะเข้ามาร่วมในโครงการที่นี่นะคะอยากจะบอกว่า
ค่ะค่ะ
ใช้ได้จริงคืออย่างหนึ่งก็คือในชีวิตประจำวันเราเอาไปปรับใช้กับการงานที่ บางที เราทำงานมากค่ะเราหาที่ปลดปล่อย เหมือนวางความเครียดได้ลงอะค่ะคือจุดเนี้ยค่ะก็อยากจะบอกต่อว่า คือก็คือเข้ามาช่วยกันถ้าบุคคลไหนที่แบบ
อ๋อค่ะ
คือมาจากหลายสาขาวิชาชีพอะค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องให้คุณโบช่วยแนะนำกับเพื่อนๆหรือไม่ก็ผู้ร่วมงานอะไรให้เข้ากันมาเยอะนะคะ
ได้ค่ะค่ะก็ชักชวนเพื่อนๆมาด้วยอะค่ะเพราะเห็นว่าดี
ค่ะ แล้วอยากจะให้โครงการนี้มีต่อไปอีกไหมคะ
อยากค่ะอยากให้มี ต่อไปทุกรุ่นเรื่อยๆเลยเพราะว่าจริงๆรุ่นที่1เป็นรุ่นบุกเบิกถามว่าทุกอย่างมันก็เป็นเหมือน อุปสรรคนิดหนึ่งที่ทำให้รุ่นต่อไปจะดียิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
คือเราก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทำโครงการนี้ให้เติบโตก้าวหน้าค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณโบอยากจะฝากอะไรกับ คนทั่วๆไปที่เขายังไม่รู้จัก พระพุทธศาสนาหรืออยากจะแนะนำเขาเข้า
อืม
คือให้คำแนะนำเขาว่าคุณจะเข้ามาที่นี่เข้ามายังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แนะนำกับคน ทั่วประชาชนทั่วไปให้เขารู้
ค่ะก็ อย่างแรกนะคะก็คือติดตาม Facebook ของประทีปโลกนะคะก็คือ
ค่ะ
มาดูการรายงานของไลฟ์สดของ หลวงพ่อมั่นคงนะคะในการปฏิบัติถ้าท่านถูกใจนะคะท่านก็ติดต่อกับทาง สำนักสงฆ์ประทีปโลกได้ค่ะอย่างโบก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเผยแผ่
ค่ะ
พระพุทธศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมนะคะเพราะว่าอย่างโบก็ถือว่าแบบเป็นวัยรุ่นนะคะซึ่งไม่ได้แบบ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเราได้เข้าใจในหลักแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนบุคคลที่ต้องการคือสามารถ วางความเครียดหรือการงานนะคะสิ่งนี้ค่ะสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์นะคะลองติดตามดูนะคะแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้ของทีมงาน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะถือว่าเหมือนเราอะได้โชคดีอะค่ะที่มาเจออาจารย์นะคะที่ครูบาอาจารย์ที่สอนตรงกับ
ค่ะ ค่ะ
แบบจริตเราคือเราชอบอะค่ะเราชอบในด้านนี้คือเราต้องการศึกษาในเรื่องการหลุดพ้นความสงบในตัวอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็คือเราก็คือรู้สึกว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเราท่านหนึ่งที่เราตามท่านไปเรียนเพราะว่าวิชาที่ท่านสอนนะคะก็คือเราหาเรียนได้ที่ไหนไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้เข้าใกล้ชิดถึงครูบาอาจารย์ท่านนั้นได้ถามถึงแต่ละเรื่องโดยท่านใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ท่านในการสอนและท่านได้ศึกษาจริงค่ะในการปฏิบัติจริงเพราะว่าเราเน้นการปฏิบัติที่เข้าถึงและแก้ปัญหาตอบคำถามให้เราได้ค่ะก็คือ
จริตของเราค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านอีกคนหนึ่งค่ะ
ค่ะจากความหมายของคุณโบหมายถึงว่าหลวงพ่อสอนแล้วเราฟังแล้วเราเข้าใจง่าย
ใช่ค่ะ
และเราปฏิบัติแล้วเราก็ตรงกับจริตของเรา
ใช่
ซึ่งเราฟังแล้วครั้งเดียวเราก็จะรู้ว่าเราต้องทำยังไงได้ทำอะไรได้แล้วก็จะพบหนทางของการหลุดพ้น
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นความคิดหนึ่งนะคะของคุณโบนะคะจาก ในการอบรมครั้งนี้ของเรานะคะต่อไปเราก็จะไปฟังความคิดเห็นจากคนอื่นอีกสัก หนึ่งคนนะคะ ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะคุณโบ
इदं खो पन भिक्खवे दुःखनिरोधम् अरियसच्चम्।